วิธีการสมัครสมาชิกใหม่ให้กับตัวแทนใหม่แบบสมัครเองนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาล็อกอินที่ระบบก่อนนะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้นให้มองมุมซ้ายมือบนนะครับ จะเห็นขีด 3 ขีดให้ติ๊กที่ขีด 3 ขีดครับ และเลื่อนขึ้นมาเจอตรงคำว่าสายงาน Binary นะครับ คลิกมาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็นผังแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเอาคนใหม่มาไว้ด้านขวานะครับผม เราก็ติ๊กตรงตัวการ์ตูนสีเทานะครับ ที่เขียนว่าสมาชิกใหม่นะครับ ได้เลยครับ ก็จะเข้ามาหน้าใส่ข้อมูลใช่ไหมครับ ให้เรากรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่จำเป็นนะครับ ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ต้องตามบัตรประชาชนนะครับ ต่อมาครับ ที่อยู่ส่งสินค้านะครับ ข้อมูลธนาคารนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ ที่อยู่ส่งสินค้านะครับ ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ส่งสินค้าอย่าลืมนะครับ ต้องกรอกให้ตรงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าท่านกรอกไม่ตรง สินค้าจะไม่สามารถส่งถึงท่านได้นะครับสำคัญเลยนะครับ ตรงนี้ครับ รหัสผู้แนะนำนะครับ คุณต้องเช็คทุกครั้งนะครับ คุณต้องเช็คทุกครั้งเพื่อความถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ต้องเช็ครหัสผู้แนะนำทุกครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ กรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ที่อยู่จัดส่งที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วกรอกผู้รับผลประโยชน์นะครับ ตรงนี้สามารถกรอกก็ได้หรือไม่กรอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีจุดประสงค์จะใส่ผู้รับผลประโยชน์ก็สามารถใส่ได้นะครับ เสร็จแล้วครับ ให้ทุกท่านเข้ามาตั้งรหัสผ่านกระเป๋าสตางค์ครับ ตั้งเอาที่เราจำได้นะครับ รหัสผ่านกระเป๋าสตางค์4ตัวครับ ตั้ง 4 ตัวนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยครับ ถ้าข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วกดเซฟได้เลยครับ แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครครับ